ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาอยู่กับผม FAROZER นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Roblox วันนี้มาอยู่กับ map All Star นะครับท่านผู้ชม วันนี้มาอยู่กับเพื่อนผมนะครับ วันนี้มันจะมาแบกลงดัน ก็โอเคครับ ไปกันเลยครับท่านผู้ชม let's go นี่ นี่เหรอเนี่ย
เดินด่าน
story
ยิงเรื่องด่าน
กูเลิกละกูเลิกละเข้ามาดิ
สองมามา ด่านไหนวะเนี่ย ไอเอ็ม
ไม่รู้
ไททันนะ
น่าจะใช่ เริ่ม เริ่มดิวะ
ไททันเหรอวะดูอ่ะ กูอยู่ด่านที่เท่าไหร่วะเก้าสิบ เท่าไหร่ไม่รู้
แบกเลยนะ
กูไม่ได้เล่นต่อเลยเว้ยด่าน
ทำไมอ่ะ
มันยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่กูเล่นไหวเว้ยแต่มันยากขึ้นเรื่อยๆกูอยากเล่นแบบชิวๆอ่ะกูก็เลยขี้เกียจเล่น
ไม่ ไม่มีกูไง
เดี๋ยว กูเล่นไหว ผ่านด่าน
อืม
มัน ขนาดปลากลางอ่ะไม่ได้ยากอ่ะ
ปานกลางอย่างนั้นแหละ
อันนี้ไททันเหรอเอ้ยไม่ใช่ อ่า โจโจ้
จูทาโร่กูจะไม่มาเลยเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยกู
อะไร
เอายากเอาไปเอายากเลย
ฮะ
เอาเอาเอายาก
เอายากอะ นี่
กูเอาตัวเซ็ตลงกันเอ้ย ลงไอเดียมา
กูคนลงกูคนวางตัวอะไรวะ นี่นี่ มันเดินไปจากทางไหนวะ
กูเอาเซตลง challenge หนึ่งมา
เฮ้ยอันนี้มันวางไม่ได้ มันต้องวางจุดสีเขียวอะ <laughs> เล่นเป็นบอทเลย ผู้เล่นใหม่ไง เนี่ยเล่นเป็นผู้เล่นใหม่เลยนี่ วางอ่า อ่าตัวอะไรวะ
โอ้ยค่ะ มอนตัวละเจ็ดร้อยมึงเอา damage สิบเอ็ดไปตีมันเนี่ยนะ
เออ ก็แม่ง
ไหวปะ เนี่ยกูแพ้ได้เลยวะกูเอาเซตอันนี้มา ถ้าแต่กูเอาเจนอสมาจะง่ายกว่านี้
เจนอต ดูดิ แพ้ในนะวะดูดิ เขาวิ่งเข้าบ้านเราเนี่ย นักวิ่งเนี่ย
ใจเย็นหนุ่มน้อย
เออไอ
หลุด
All Star นี่มันมีด่านนารูโตะป่าวะ ฮะ
ก็มีอ่ะ
แล้วมันวิ่งท่านารูโตะหรือเปล่าวะ
ใช่ มันก็เดินอ่ะ มันไม่ใช่นินจามั้ง
ไม่เท่เลยวะ มีฟัน ฟันเป็นไงตัวกูโหดมากตอนเนี้ย อัปเกรดยังไม่ได้เลย เอ้ยนี่ damage สิบหกแล้วเว้ย เห็นไหม
กูได้วางตัวทีกูต้องวางกันไว้เนี่ย
มิซินมิซึ
ในสื่อตอนแรกกระดอกกว่านี้มันมีออฟเข้ามา ก็เลยโหด
อ๋อน่าสนใจ
damage น้อยกว่ายัง ยังสืบยังสืบไม่ใส่ออก
นักวิ่ง
ใช่
ปกติมันไม่มีชื่อใช่ไหม
ก็ชื่อมันเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่โอ้ยเจอแต่นักวิ่งวะ นักวิ่งไปเต็มเลยเฮ้ย
ร้อยเมตรเหรอ
ร้อยเมตรชาย
โอ้ไม่ไหวว่ะ
คือว่าดูดีมาเต็มเลย เอ๊ะทำอะไรวะวิวตั้งเก้าสิบเก้า
ไอ้กูบอกกูเอาเซตอันนี้มาเซตตี challenge
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
กูเอาเจนอสมาง่ายกว่านี้อะไรเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คอยดู จะหลุดไปครับ
หลุดไปแล้ว เออเข้าฐานแล้วดูดี
หมายรู้
ยังไหวอยู่อะ เรื่องหลุดเข้าฐานไปแล้ว
เฮ้ย เนี่ย จะตีไม่ตายผมแตกอ่ะ โอ้
โอ
โอ้ย
้ จีสุดแล้วเนี่ยดูดิแม่งมาเป็นอันนี้เลยขบวนการเรนเจอร์ดูดิ เฮ้ยตายแล้ววะ
นารูโตะก่อน ตอนนี้ตัวแรงที่สุดกูคือนารูโตะ นารูโตะกู damage ล้านเจ็ดอะ อัพเต็มละแต่แม่งแพงเกิน
เย็นเก้ ล้านเจ็ดเลยเหรอ
เล่นกัน เล่นกันอัพล้านสี่แสนมั้ง อัพจนตันอะ
กูยังไม่เอาอันนี้เลย
อย่างมึงมีนารูโตะอะมึงจะได้เพชรเยอะเหมือนกูเลย
เนี่ยกูมีอะไรนะชื่ออะไรนะ โตโตกิ ไม่ใช่โตกิป่ะ
ไอ้เหี้ยเท่
ไหวไหวใช่กูดีไหว
เอ้าไอ้เหี้ยแม่งหลุด
แล้ว แล้วไม่มีตัวบินว่ะ ไม่มีตัวบิน
อ้าว ชิบหายกูไม่ได้เอาตัวโจมตีอากาศมา
นี่ไงกลัวอูซ
เรียบร้อยครับ
กลัวอูซบมานะ
ชีส
อูซบ
โอ้โห
<laughs> อูซบ
กูไม่ไหวอ่ะเช่นดูเรียกไปพันสอง กูต้องสามสิบไอ้เจ้าเอาไว้เริ่มใหม่เลยแล้วกัน
อันนี้ดิ ไอ้เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวดูมันหลุดไปเต็มเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยยังไม่ไหว กูไม่ได้เอาตัวโจมตีแอร์มาอ่ะ challenge หนึ่งมันไม่เอ้ย challenge หนึ่งมันไม่มีตัวแอร์ไงกูเลยไม่ได้เอามา พร้อมเนี่ยกูพร้อมแล้ว
ดูดิมาแล้ว
เยียบเลย ตีตัวล่างก็เยอะตัวแอร์ก็หลุด
เนี่ยวางอูซบไปเยอะๆเลยกูอะ เอ่ออะไรวะ
ครับเป็นสื่อตันเลยนี่ เนี่ยสีสื่อตันครับตีแอร์ไม่ได้
ตีแอตีแอ ตีออกมาเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย <laughs> ไอ้จบเลย
ป้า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 
ดูดิตัว
เอาไว้เอาไว้
ดูตัวเดียวก็สั่งแล้วดูติดลบสองพัน โอ้ยโอ้ย
เอาใหม่เลยอะ
เอาจบแล้วเหรอวะ easy ยังไงอะ
เอาไว้อะ damage เก้าสิบเก้าแบบแพ้ เอ้ยเร็วกัน